อาจเป็นที่ชินตาที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี จะทรงปรากฏพระองค์ในพระราชลุคแบบต่างๆ ในหมายพระราชกิจ ที่เสด็จพระราชดำเนินเมื่อเร็วๆนี้ ทรงฉลองพระองค์ผ้าไทยหลากหลายลวดลายไม่ซ้ำกัน จากผ้าที่ประชาชนนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย รังสรรค์เป็นฉลองพระองค์ที่แสดงถึงเอกลักษณ์ของพื้นที่ต่างๆไม่ซ้ำ อันสิริโฉมในแบบไทยประยุกต์ที่ดูสมัยใหม่มากยิ่งขึ้น จนกลายเป็นพระสไตล์ที่เรียบหรู ดูเป็นสมเด็จพระราชินีในรัชกาลที่สิบ แน่นอนว่าระดับสมเด็จแล้วย่อมถูกเป็นที่จับตามองทุกกระเบียดนิ้วจากประชาชน ตั้งแต่พระเศียรจรดพระบาท เพราะในประเทศ พระองค์ได้ทรงก้าวขึ้นมาเป็นพระสไตล์ไอคอน พร้อมๆกับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนในสายตาของชาวต่างประเทศ พระองค์ก็ทรงเป็นหนึ่งในสมาชิกราชวงศ์ผู้ทรงอิทธิพลของประเทศไทย เฉกเช่นเดียวกับที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อคราที่พระองค์ต้องตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เสด็จไปยังยุโรปและอเมริกา เพื่อสร้างสัมพันธไมตรีกับนานาอารยประเทศ ถึงแม้ว่าสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินียังไม่ได้เสด็จไปสร้างสัมพันธไมตรีตามรอยพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แต่พระองค์ก็ถูกจับตามองทั้งฉลองพระองค์ ตลอดจนพระอิริยาบถต่างๆ ซึ่งช่วงเวลาที่ผ่านมานี้อาจเรียกได้ว่าทรงปรับพระราชลุคเพื่อให้ดูทันสมัยขึ้น และเข้ากับสังคมยุคปัจจุบันมากขึ้น กับฉลองพระองค์แบบพื้นเรียบ ที่ดูโมเดิร์นขึ้นในสายตาสำหรับใครบางคน แต่ทว่าสำหรับใครอีกหลายคนแล้ว โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบสมเด็จเอง กลับมองว่า อาจเป็นฉลองพระองค์ที่ดูเรียบเกินไป และยังไม่มีกลิ่นอายของฉลองพระองค์ที่สุดอลังการอย่างฉลองพระองค์ของ The Queen of Thailand อย่างพระสไตล์ของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในรัชกาลที่เก้า อีกทั้งในการที่พระองค์สยายพระเกศาเสด็จไปทอดพระเนตรคอนเสิร์ตของซุปตาอย่างเบิร์ดธงชัย ซึ่งอาจจะอนุมานได้ว่า ทรงปรับเปลี่ยนลุคตั้งแต่บัดนั้น โดยทรงฉลองพระบาทส้นเข็มสูงปรี๊ด ทรงสนับเพลาทรงสกินนี่ เข้ารูป เสื้อหนังสีดำ และเสื้อลายขวางด้านใน ซึ่งถ้าหากเป็น Royalist ที่ conservative ก็จะรู้สึกว่าการเสด็จไปทอดพระเนตรคอนเสิร์ตในลักษณะนั้นเป็นการไม่สมพระเกียรติ แต่สำหรับ Royalist Modern ก็จะชอบพระราชลุคนี้ เพราะพระองค์ดูแปลกตา และที่สำคัญคือทรงดูเป็นสมเด็จพระราชินียุคใหม่ ที่ไม่ต้องทรงแอปอะไรมากนัก หากทรงอยากดูคอนเสิร์ตก็เสด็จไปได้ โดยเป็นการเสด็จแบบส่วนพระองค์ และถ้าหากมีงานพระราชพิธีในเขตพระราชฐาน ก็จะทรงฉลองพระองค์จากผ้าไทยล้วนๆ ทรงหันมาเลือกฉลองพระองค์ที่เป็นพื้นเรียบ สามหมายกำหนดการดังนี้ หมายกำหนดการที่หนึ่ง เสด็จพระราชดำเนินไปในงานนิทรรศการสิริราชพัสตราบรมราชินีนาถ ณ พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงฉลองพระองค์พื้นเรียบสีฟ้า และด้วยมีกิมมิคแอบเปิดพระอังสาเล็กน้อย กับสิ่งที่สะดุดตาก็คือผ้าพับสีน้ำตาลแนบข้าง เพื่อเป็นการเพิ่มลูกเล่น แต่หากมองไกลๆ ก็จะเหมือนกำลังสะพายพระกระเป๋า จึงเป็นที่มาของฉลองพระองค์ทรงย่ามชุดนี้ ซึ่งนิทรรศการสิริราชพัสตราบรมราชินีนาถ จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า เพื่อบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชกรณียกิจผ่านฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในช่วงเวลาต่างๆ ทำให้ได้เห็นถึงความงดงามของฉลองพระองค์ที่ส่วนใหญ่ออกแบบและตัดเย็บด้วยผ้าจากฝีมือของคนไทย ด้วยทรงเป็นผู้นำในการเผยแพร่ความงดงามของผ้าไทยให้เป็นที่ประจักษ์ด้วยพระองค์เอง ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจทั้งในและต่างประเทศ กับทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้นำผลงานจากช่างฝีมือของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพไปจัดแสดงด้วยเสมอ ซึ่งบางคนก็อาจจะแอบคิดว่าพระสไตล์ของพระราชินีในรัชกาลที่สิบ ดูเรียบไปหรือไม่เมื่อเทียบกับพระสไตล์ของพระราชินีในรัชกาลที่เก้า ที่ล้วนแล้วแต่มีดีเทลของฉลองพระองค์มากมาย หมายกำหนดการที่สองได้เสด็จพระราชดำเนินไปเปิดอาคารมหิตลาธิเบศร สถาบันมหิตลาธิเบศรกระทรวงสาธารณสุข อาจเรียกได้ว่ามีพระราชเทสใหม่โดยฉลองพระองค์ชุดเดรส ผืนเรียบสีโอโรส ยาวครึ่งแข้ง และหมายกำหนดการที่สาม เช่นเดียวกับหมายล่าสุดที่เสด็จพระราชดำเนินไปในการพิธีรำลึกวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้ารัชกาลที่หก ที่ทรงฉลองพระองค์เดรสพื้นเรียบ สีกรมท่ายาวครึ่งแข้ง พร้อมกิมมิคคือกระดุมสีขาวให้ดูฟีลลิ่งแบบตะวันตก ซึ่งตัดด้วยฉลองพระบาทสีขาวเพื่อให้เข้ากับกระดุมบนฉลองพระองค์ พระราชลุคล่าสุดในงานวันรัชกาลที่หกที่ผ่านมานั้น เมื่อสมเด็จเปิดพระองค์มาด้วยฉลองพระองค์พื้นเรียบติดกระดุม ที่ทรงถูกวิจารณ์ว่าอินเตอร์เกินไป เสมือนเดินออกมาจากแคทวอล์ก ยิ่งไปกว่านั้นยังทรงถูกเปรียบเทียบพระสไตล์ของเคทมิดเดิลตันหรือแคทเธอรีน เจ้าหญิงแห่งเวลส์ มกุฎราชกุมารีแห่งสหราชอาณาจักรเลยทีเดียว เรียกได้ว่าควีนสุทิดาอาจจะทรงตามกระแสเคทเอฟเฟกต์ไปด้วยอีกพระองค์หนึ่ง แน่นอนว่าพระองค์ท่านไม่อาจทรงทำตามใจได้หมดทุกคน และไม่ว่าจะทรงแต่งพระองค์อย่างไร ก็จำต้องมีผู้วิจารณ์อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ บุคคลสาธารณะและบุคคลสำคัญ ผู้ซึ่งเป็นที่จับตามอง ย่อมถูกจับจ้องทุกกระเบียดนิ้ว อาจด้วยพระราชประสงค์เองหรือไม่ ที่ทรงปรับเปลี่ยนภาพพจน์ส่วนพระองค์ให้ดูเอเลแกนต์มากขึ้น แต่เดิมนั้นทุกฉลองพระองค์ของสมเด็จมักมีลายไทยประยุกต์ ในการเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างสตอรี่ให้เข้ากับพื้นที่นั้นด้วยพระองค์เอง โดยผ้าไทยลวดลายต่างๆที่แทบจะไม่ซ้ำกันเลย เรียกได้ว่าทั้งสมเด็จและทีมช่าง ต่างทำการบ้านมาเป็นอย่างดี Royalist Fan Club จำนวนไม่น้อยจึงเห็นว่าลุคเดิมนั้นดีอยู่แล้ว ที่ได้ทรงสืบสานเอกลักษณ์ของผ้าไทยในสมัยใหม่ไม่ให้เลือนหายไปตามกาลเวลา ดังที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงปฏิบัติและสนับสนุนมาตลอดพระชนชีพ ยังไม่รวมถึงเมคอัพพระพักตร์ที่เข้ามาใหม่ๆ ทรงถูกจับจ้องหรือจับผิดมากเป็นพิเศษกับพระสิริโฉม ที่อาจจะยังไม่ลงตัวหรือเป็นที่ชินตาสำหรับใครหลายๆคน แต่ทว่าประเด็นคือความเป็น Queen of Thailand สิ่งที่ Royalist Fan Club คาดหวังก็คือการทรงฉลองพระองค์ด้วยการประยุกต์หรือแซมอะไรที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยดังเดิม หรืออะไรก็ตามที่สร้างสตอรี่ความเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของชาติ มากกว่าที่จะตามกระแสโมเดิร์นแบบตะวันตกจ๋าเพียงอย่างเดียว สมเด็จควรแสดงออกถึงการเป็นผู้แทนความเป็นไทยให้ได้เป็นที่ประจักษ์ สมกับที่ทรงร่วมสืบสาน รักษาและต่อยอด พระราชปณิธาน ในสมเด็จพระสัสสุ หรือแม่ของพระสวามี มากกว่าการเป็นควีนในหมู่ชาวยุโรป มากกว่าลุคแบบสาวทำงานที่เรียบหรู สำหรับคนที่ชื่นชอบลุคนี้อยู่แล้วนั้น น่าจะมีความเห็นว่า สมเด็จทรงดูอินเตอร์ขึ้น และอาจดูดีขึ้นบ้างหากได้เสด็จพระราชดำเนินไปในงานแบบทั่วไป หรืองานที่ไม่ได้เป็นทางการมากมาย หรืองานพระราชพิธี ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ที่ได้เห็นการปรับเปลี่ยนหลากหลายรูปแบบบ้างตามโอกาส จึงไม่ได้ซีเรียสอะไร